สวัสดีค่ะคุณเอ็มออน
กี่โมงแล้วคะ ทำไมถึงเพิ่งมาถึง
แต่ นี่ยังไม่ถึงเวลาประชุมเลยนะคะ
ปกติแล้วเนี่ยคุณมาถึงก่อนเวลาสิบนาที แหมตั้งแต่เปิดตัวเป็นแฟนกับคุณปานเทพเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะคะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
วันนี้เราคุยกันสองคนค่ะ คุณปานเทพมีนัดด่วน กับท่านนายกเทศมนตรี
ทราบแล้วค่ะ
หอ ลืมไป เป็นคนกันเอง
ขออนุญาตค่ะ
เชิญจ้ะ
พี่เอ็มคะช่วยดูเอกสารให้ขวัญหน่อยนะคะ อันนี้เป็นงบประมาณไตรมาสปีนี้นะคะ ใช่คนนี้ไหมคะพี่เอม ตรงนี้ด้วยค่ะตรงนี้ ไม่เห็นเคยเหมาะกับคุณปานเทพเท่าไหร่
เหมียวไปห้องน้ำนะคะ
เอ๊ะหรือว่าเขาจะรู้ตัวคะพี่เอม
แกดูนางนักเขียนนี่สิตกถังข้าวสารเลยนะ
อืมใช่
มันมีดีอะไรก็ไม่รู้ถึงได้จับคุณปานเทพได้
อืม
ฉันว่าอีกไม่กี่เดือนก็เลิกคงหวังจะเกาะคุณปานเทพ
ใช่ฉันก็ว่าใช่ฉันคิดแบบแกเลย
เชื่อสิอย่างเงี้ยก็แค่ของเล่นไฮโซเชอะ